สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปเหมือนเดิมที่เราทำในช่อง My Mate Nate ตลอดนะครับ คือเราไม่ได้ทำ slow motion หรือแกล้งคนหรืออะไรตลกขำสนุกแบบนั้น วันนี้ผมอยากจะมา serious นิดนึงและพูดถึงการทำให้ความฝันเป็นความจริง ผมอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ติดตามครอบครัว My Mate Nate อันนี้นะครับผมมักจะเรียกว่ากราฟชีวิต ขีดเหล่านี้ที่มีเลขนี่คือช่วงเวลาชีวิตของเรา มันจะเริ่มต้นที่ศูนย์ <laughs> แล้วส่วนมากโดยเฉลี่ยเราจะตายประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ อาจจะมีคนที่ใช้ชีวิตนานกว่านั้น แต่ ทั่วๆไปนี่แหละมันประมาณ แปดสิบ นะครับ ช่วงเวลานี้ตั้งแต่เราเกิดถึง ยี่สิบ กว่าๆนี่คือช่วงเวลาที่เราเรียนช่วงวัยรุ่น ช่วงนี้คือช่วงที่เราเกษียณและเราแก่ คือสองช่วงเหล่านี้เรามีชีวิตอยู่แต่เราไม่สามารถใช้ชีวิตเต็มที่ได้ เพราะเราอาจจะติดเรียน หรือร่างกายเราอาจจะไม่ไหว หรือตรงนี้อาจจะไม่มีเงิน ตรงนี้อาจจะมีเงินแต่ร่างกายไม่ไหว คือช่วงเวลาที่เราสามารถใช้ชีวิตเต็มที่ได้คือตรงกลาง ช่วงเวลานี้คือช่วงวัยทำงานนะครับ หรือช่วงเวลาที่เราสามารถใช้ชีวิตเต็มที่ได้ ร่างกายไหวอาจจะมีเงินได้แล้ว เพราะว่าเราทำงาน แต่ปัญหาคือเราเลือกที่จะทำงานอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่ทำงานอย่างเดียว คือเราเลือกที่จะทำงานกับงานที่ ส่วนมากเราไม่ชอบ มันเป็นงานอย่างเดียว และเราแค่คิดถึงว่าเมื่อไรจะเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้คือช่วงที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันมีหลายศาสนาที่สอนว่ามีอะไรหลังจากที่เราตาย แต่อันนั้นแล้วแต่ความเชื่อของคุณว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราตาย แต่สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามั่นใจเลยคือเราใช้ชีวิตอยู่ เราอยู่ที่นี่ และเราต้องทำให้ช่วงเวลานี้คุ้มที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าตอนที่เราถึงช่วงเวลานี้ เราไม่อยากจะมีความเสียดายว่าทำไมเราไม่ได้ใช้ช่วงเวลานี้เต็มที่สุดช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีความฝัน แต่ปัญหาคือเราสนใจความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป เรารู้ตัวเราเองว่าเราเป็นยังไง ทำไมเราเลือกที่จะให้คำพูดของพวกเขาทำให้เราผิดหวัง มันจะมีคำพูดต่างๆที่ทำให้เราหมดหวัง และเราไม่อยากจะทำอะไร ซึ่งเราเจอแทบทุกวันทุกที่คนอื่นที่อิจฉาที่เราพยายามทำให้ความฝันเราเป็นความจริง อย่าไปสนใจ ถ้าคุณไม่พอใจกับชีวิต มันมีคำพูดที่ว่า If you always do what you've always done, you'll always be where you've always been. อันนี้แปลง่ายๆคือ ถ้าคุณทำเดิม คุณจะอยู่ที่เดิม คือถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะไรในชีวิตก็มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย คือชีวิตมันจะเหมือนเดิม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวยขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมีความฝัน แล้วมันยังไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิต มันอยู่ที่คุณที่จะทำให้มันเป็นความจริง เข้าใจไหมครับ คือที่ผมอธิบายเมื่อกี้ ผมกลัวว่าผมพูดไม่ชัด แต่ผมหวังว่ามันช่วย มันช่วยทุกคนที่ดู ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะทำให้ความฝันเป็นความจริง อย่าอยู่นิ่งนะครับ อย่านั่งเล่นเกมอย่างเดียว นอกจากว่าการเล่นเกมเป็นความฝัน ถ้างั้นก็เล่นเล่นเกมได้ แต่ผมอยากให้ทุกคนทำให้ความฝันเป็นความจริง สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ แล้วแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับคนที่คุณอยากจะช่วยมีกำลังใจในชีวิตนะครับ แชร์เลย ขอบคุณมากครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ